คนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนตุลาคมนี้จะทำอะไรก็ให้รีบทำนะครับเพราะความสำเร็จนั้นรออยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนรวมไปถึงนะครับสิ่งดีๆนั้นจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันศุกร์ในหลายๆมิติ สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังเปิดหัวมาค่อนข้างสบายหูเนาะนะครับมีพลังบวกเข้ามากับชีวิตก็คงต้องบอกว่าเป็นผลดีกับคนที่เกิดวันศุกร์มากๆนะครับในเดือนตุลาคมแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับด้านล่างมุมด้านล่างของซ้อมี คิว อาร์ Code นะครับท่านใดที่ฟังคลิปของซ้อและชื่นชอบและอยากจะให้กำลังใจซ้อและทีมงานนะครับสามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้จะมากจะน้อยไม่เป็นไรส่วนท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการดูดวงทักทายเข้ามาได้นะครับนึกถึงซ้อคนแรกเนาะน่าจะเป็นผลดีนะครับและมีค่าครู ไปดูกันนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่คนที่เกิดวันศุกร์นะครับคาดหวังอะไรได้อย่าง ที่ควรจะเป็นนะครับควรจะเป็นแล้วจริงๆแล้วคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยซ้อไม่ค่อยได้อวยอะไรมากมายนักในปีนี้นะครับแต่เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคกับชีวิตอาจจะเจอทางออกอาจจะเจอสิ่งดีๆผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้คุณแก่ชะตาตนรวมไปถึงนะครับคนที่เกิดวันศุกร์หลายๆคนนะครับอาจจะมี meeting อาจจะมีการสังสรรค์อาจจะมีการเข้าสังคมมากหน่อยฉะนั้นเดือน ตุลาคมนี้คนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็คงต้องบอกว่าการพบปะผู้คนการที่จะต้องไปนู่นมานี่จะเป็นผลดีนะครับแล้วก็จะเป็นผลดีกับคนที่กำลังจะสอบอ่านะครับเด็กๆท่านใดที่กำลังจะเข้ารั้วมหาลัยนะฮะก็ดีใจด้วยนะครับเดือนตุลาคมนี้น่าจะทำคะแนนได้ดีส่วนจะติดไม่ติดนั้นต้องดูในพื้นชะตาแต่กำเนิดด้วยนะแต่เชื่อว่าเดือนนี้คุณจะทำคะแนนได้ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นมากที่จะเข้ารั้วมหาลัยที่ต้องการได้ฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะครับไม่ว่าคุณจะสอบแข่งขัน ไม่ว่าคุณจะสอบชิงทุนไม่ว่าคุณจะสอบเลื่อนตำแหน่งไม่ว่าคุณจะสอบบรรจุไม่ว่าคุณจะไปอบรมสัมมนาไม่ว่าคุณจะมองในเรื่องของความรู้ในตำราก็ดีนอกตำราก็ได้ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็จะมีอานิสงส์ที่ดีแก่ดวงชะตาตนฉะนั้นก็ดีใจด้วยกับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับโอ้โหมันเปิดหัวมา มันชื่นอกชื่นใจอะ แต่สิ่งหนึ่งที่คนเกิดวันศุกร์หลบเลี่ยงไม่ได้ฮะ สายมูครับสายมูจริงๆฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะซ้อมมองเลยนะฮะเดือนนี้ใครที่จะสอบต่างๆที่ซ้อกล่าวอ้างมา บนแน่นอนครับบนแน่นอนนะนะฉะนั้นก็ไปบนเถอะครับนะความสุขใครสุขมันนะครับอ่านตำรับตำรามาเต็มที่ละตื่นเช้ามาอาจจะไปตักบาตรสักหน่อยอาจจะไปไหว้พระสักนิดหรือไปตามศาลเจ้าที่คุณศรัทธา แล้วก็ขอ ให้สอบได้ให้สอบติดให้เข้ารั้วมหาลัยได้อย่างใจก็ว่ากันไปนะครับมันต้องใช้แล้วครับสายมูนะแล้วต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับก็อาจจะมีกลิ่นไอในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับรถกับบ้านอ่าเช่นเจ้าที่เจ้าทางไหมนะครับแต่ซอต้องบอกงี้นิดนึงนะมีเรื่องเดียวที่สายมูไม่เชียร์ก็คือการขึ้นเสาเอก อ่าต้องบอกต้องบอกงี้นิดนึงการขึ้นเสาเอกซอไม่เชียร์นะครับแต่ถ้าจะขึ้นจริงๆไม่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 ห้ามนะแต่ถ้าจะขึ้นจริงๆไม่ห้าม แต่จุดจุดหนึ่งบางคนอาจจะมองในเรื่องของเลิกตั้งศาลพระภูมิมองในเรื่องของเลิกในเรื่องของการตั้งติจูเอียะก็ว่ากันไปนะครับแต่ด้วยจังหวะดวงดาวนะครับถ้าไม่ตั้งได้ดีที่สุดแค่ไปทำบุญให้ท่านก็พอนะครับท่านใดที่ไม่มีศาลพระภูมิอยู่ท่านใดที่ไม่มีเตี่ยจูเอียะอยู่ก็ไม่ต้องหาเรื่องมาให้กับตัวเองนะฮะ ไปทำบุญเฉยๆก็ได้ส่วนท่านใดที่มีอยู่แล้วก็ควรจะจัดของถวายสักนิดนึง นะเหมือนลักษณะเขาจะมาถามเอาแล้วนะเหมือนเขาจะมาถามเอาแล้วนะครับเดือนตุลานี้ก็ไปจัดให้ท่านสักหน่อยนะครับในเรื่องของ อ่า ของเซ่นไหว้จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่กำลังทรัพย์เราเนาะอาจจะข้าวอย่างกับอย่างท่านใดที่พอมีกำลังทรัพย์ก็อาจจะมองเหล้ายาปลาปิ้งอ่า อาจจะมีไก่มีหัวหมูก็แล้วแต่นะฮะกำลังทรัพย์ใครกำลังทรัพย์มันว่ากันไม่ได้ฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะครับแอบมีสายมูแล้วก็หลายๆคนนะอาจจะมีกลิ่นไอในเรื่องของ ดูฮงจุ้งฮงจุ้ยอะไรเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้นะครับมันก็มีกลิ่นไอตรงนั้นหรือหลายๆคนอาจจะทำบุญบ้านเฉยๆเนาะอ่าตรงนี้มันก็เลยฟังแล้วมันก็โอเคแต่ทีนี้มันมีเรื่องนึงนะครับที่มันไม่โอเคต้องบอกงี้นิดนึงนะมันมีเรื่องนึงที่มันไม่โอเค คือสายมูในเชิงไปขอพรไหว้พระให้กับบุพการีหรือคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุอ่าตรงนี้อาจจะเป็นเรื่อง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 อาจจะกระทบกระเทือนนิดนึงนะครับเพราะมันมีกลิ่นไอของร้อนที่ร้อนทางพัฒนาคาที่อยู่เดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางและภายในครอบครัวฉะนั้นคนในครอบครัวอาจจะบาดเจ็บล้มป่วยคนในครอบครัวอาจจะได้รับอุบัติเหตุอุบัติเหตุพ่อแม่เราอาจจะเครียดในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของยุคข้าวยากหมากแพงนะครับจะผ่อนรถผ่อนบ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือคนในบ้านพี่น้องในบ้านอาจจะเงินหมุนชักหน้าไม่ถึงหลังก็ต้องมาบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการหยิบยืมอะไรกันก็เป็นไปได้ฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าเฮ้ยในตรงส่วนของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็คงต้องเผื่อเหลือเผื่อขาด ฉะนั้นก็อ่ะโอเคนะครับถ้ามีท่านใดในครอบครัวของเรานะครับสุขภาพไม่แข็งแรงก็อาจจะไปไหว้พระขอพรนะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้หายวันหายคืนก็ว่ากันไปนะ ไปดูเรื่องเงินเรื่องทองนะฮะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยต้องบอกว่าคาดหวังได้ไหมคาดหวังได้แต่ไม่เด่น ต้องบอกงี้นิดนึงนะคาดหวังได้แต่ไม่เด่นต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าในสี่เดือนสุดท้ายของ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับเงินทองใดๆที่เห็นอยู่ตรงหน้าอาจจะหยิบจับคว้าฉวยไม่ได้ ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะโดยเฉพาะ พี่น้องที่ใช้แรงงานอยู่นะครับก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆเนาะ ก็นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ทำให้เปิดปัญหาไหนจะค่าข้าวค่ารถค่าบ้านเงินส่งไปให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเงินเรื่องของทองแต่ถึงขั้นเสียหายอะไรไหมมันก็ไม่ได้ถึงขั้นเสียหายขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้เด่นนะครับมันไม่ได้เด่นฉะนั้นนะครับโดยเฉพาะในช่วง ปลายปลายเดือนตุลาคมนะปลายปลายเดือนตุลาคมยิ่งจะน่าเป็นกังวลส่วนช่วงต้นต้นเดือนนะครับไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่นะครับเงินทองยังพอไหวยังพอจะ หมุนหน้าหมุนหลังได้อยู่นะครับแต่ช่วงปลายปลายเดือนก็ดูแลนิดนึงในเรื่องของสวัสดิภาพเรื่องเงินเงินทองทองนะครับฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายอะไรมากมายนักแต่มันก็ไม่ได้เด่น นะครับแต่ส่วนที่อาจจะแอบกลัวและแอบเป็นกังวลใจของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็คงต้องบอกว่าในเรื่องของการงานครับ ใครที่ทำงานอยู่กับเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายนะครับหรือจะต้องเดินทางขับรถขับลาบ่อยๆตรงนี้คนที่เกิดวันศุกร์จะต้องระมัดระวังครับ นะท่านใดที่ไม่มีพรบท่านใดที่ไม่มีประกันก็คงต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับขับรถขับลาก็คงต้องมีสติมีกล้องหน้ารถได้ก็ยิ่งดีเนาะแล้วหลายๆคนนะครับก็ต้องระมัดระวังในเชิงของเรื่องของอัคคีภัยข่าวปีนี้หนักจริงๆครับเรื่องอัคคีภัยปีนี้หนักจริงๆไฟไหม้นะมีมาให้เห็นในคลิปต่างๆนะครับเยอะไปหมดเลยนะเป็นห่วงและเป็นใยนะครับฉะนั้นในเรื่องของการงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ไม่ได้ดีอ่าไม่ได้ดูแย่แต่มันมีกลิ่นไอของความใจร้อนมันจะมีส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่คนที่เกิดวันศุกร์นั้นจะตกงาน ต้องบอกงี้นิดนึงนะเป็นส่วนน้อยจริงๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ที่จะตกงานแต่โดยส่วนมากแล้วอาจจะเป็นในเรื่องของความใจร้อนมากกว่า หรือความหุนหันพลันแล่นในเรื่องของการทำงานมากกว่า นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็คงต้องบอกว่า ซ้อเห็นว่ายังเป็นคุณกับดวงชะตาอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้คุณก็อย่างที่บอกเนาะใครจะสอบบรรจุใครจะสอบเลื่อนขั้นใครจะไปสอบเข้ามหาลัยมันก็จะเป็นผลดีฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยมันจะเป็นคนกลุ่มน้อยนะที่จะเกิดผลเสียหายถึงขั้นตกงาน ส่วนเรื่องความรักความใคร่ล่ะดวงดาวดีไหมตรงนี้อาจจะแย่ถึงแย่ที่สุด ต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะเดือนนี้เป็นเดือนรักขมจริงๆโดยเฉพาะปลายเดือนโดยเฉพาะปลายเดือนรักขมจริงๆนะฮะหลายๆคนอาจจะถึงขั้นเตียงหักฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็คงต้องบอกว่าสะกดกั้นอารมณ์ดีๆแต่ก็ไม่ใช่แค่เราคนเดียวเนาะอาจจะหมายถึงคู่ครองของเราด้วยว่าเขาก็ เหวี่ยงวีนเราก็ไม่ยอมลดลาวาศอกต่างคนต่างปะทะคารมต่างคนต่างปะทะอารมณ์ซึ่งกันและกันทำให้คนที่เกิดวันศุกร์นะครับมีโอกาสที่จะเตียงหักมีโอกาสที่จะหย่าร้างมีโอกาสที่จะร้องไห้โฮ อดทนอดกลั้นขอให้โชคดี